โอเค วันนี้เราจะมีเมนูลาบค่ะ ลาบขี้เหล้า จำมาจากสูตรแล้วจากขี้เหล้า อันนี้มีหัวหอม มีพริกป่นค่ะ แล้วก็มีข้าวคั่วค่ะ มีน้ำปลาค่ะ ชูรสค่ะ
น้ำปลายี่ห้ออะไรคะ
อันยี่ห้อไม่ต้องบอก <laughs> ไม่ต้องโฆษณา
ทิพรส
อันนี้หนังหมูค่ะ หนังหมูต้มหั่น เรียบร้อยแล้ว โอ้พริกป่นลืมไม่ได้ ส่วนมะนาวบีบลงในนี้แล้วค่ะ แล้วเราก็จะมาคั้นออดน้ำ นี่นะคะ วิธีคั้นออดน้ำ ต้องคั้นแบบนี้ค่ะ ล้างแล้วนะมือล้างสะอาดแล้วนะคะ 2 รอบแล้ว เราจะคั้นให้น้ำมันออกค่ะ ถ้าน้ำไม่แตกมันก็จะ
มันก็จะไม่อร่อย
ไม่อร่อย
สูตรอร่อยของลาบหมูน้ำต้องแตก
ถูกต้อง
เชฟมือหนึ่งค่ะ
แล้วเราก็ต้องเอาน้ำไปตั้งไฟให้เดือด แล้วถึงจะเอาหมูไปลงอีกทีหนึ่ง แล้วมันจะใกล้สุก เอาเบรกไว้ก่อน จิ้มตรงนี้ โอเค นี่คือขั้นตอนต่อไปค่ะ ออดน้ำเสร็จแล้วก็เอาน้ำมาตั้งไฟให้เดือด แล้วก็จะสุก ขั้นตอนของลาบหมูนะคะ แต่วันนี้ขาดผักชีค่ะ ไม่มีผักชีเลย ก็เลยต้องมีอะไรก็ต้องกินตามนั้นละค่ะ นี่สุกแล้ว เดี๋ยวหนังหมูมัน
ได้เอาไว้มาฝากป้ามาจากนอร์เวย์
เย็นอยู่ในตู้เย็นก็เอาลงในอันนี้ก่อน
ไว้
เอาหนังหมูลงก่อนนะคะ เพราะว่าหนังหมูถ้าอยู่ในตู้เย็นแล้วมันจะเหนียว มันจะแข็ง ก็ขอให้เอาไปอุ่นนิดนึงก่อน เพราะเราจะใส่หนังด้วยวันนี้ หนังหมูค่ะ โอ้ย หนังหมู คือติดกันแน่นแท้ เดี๋ยวอุ่นแป๊บนึงนะคะ เพราะว่า ถ้ามันเย็นแล้วมันจะทำให้แข็ง เดี๋ยวเบรกคลิปก่อนนะคะ โอเค นี่ก็ปิดเตา ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาเนื้อหมูลงค่ะ เนื้อหมูที่เราปั้นไว้แล้ว เอามาลง ในความร้อนมันก็จะเกือบสุก นี่ค่ะ วิธีใช้กระทะเทฟลอนต้องใช้ตะหลิวไม้ค่ะ เพราะว่า ต้องถนอมกระทะ เพราะกระทะมันแพง <laughs> ตอนนี้ทุกอย่างแพงหมดค่ะ แต่วันนี้ที่จะลาบหมูเยอะก็เพราะว่าเป็นวันเกิดของสองคนค่ะ รวมกัน คนละวันแต่มาจัดวันเดียวค่ะ ก็มีอะไรมั่งก็ไม่รู้ หยุดอะไรนะ อะไรนะที่ทำน่ะ จิ้มจุ่มเหรอ หมูจุ่ม <laughs> จักเว้ากับเขาบ่เป็น เอิ้นกับเขาบ่ถูก
อุ๊ยอย่างนี้แหละอยู่บ้านนอก
จ้ะ ข่อยคนบ้านนอกอีหลีเด
ไม่ค่อย้ได้กินหมูจุ่มอะไรอย่างนี้เพ่
เอ อ ยังเรียกกับเขาไม่ถูกเลยอะไรนะ
กินแต่ปลาร้า
อะไรแม่นปลาแดกเนี่ย
แบบว่ากินแต่ปลาแดกอะไรอย่างเงี้ยเพ่
ปลาแดกนี่ ตอนเลย
เออหมูจุ่มอะไรไม่รู้จัก
ตอนปลาแดกเลยค่ะข่อยนี่ <laughs> หูบ่ของมักแห้ง ปลาแดกแซ่บแซ่บ กันคือทอดปลาแดกอยู่มิดโคตรเด้ บัดนี้ เฮ็ดไว้ยังบ่ทันได้ใส่ข้าวคั่ว มันคือฮอดเจ้าของบ่น้อ
ไลฟ์สด
เจ้าของมาอยู่ไกลขนาดเว้ย จักเมื่อใดสิได้กลับเมื่อ เอ้ย ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว จริงๆก็เกรงใจนะอยากจะเอามือคนเนี่ย
มีคนเลยพี่ยังไงก็คนไปแล้วอ่ะ
เนาะเอามือคนเนาะ
อย่างหากระตาช้าง
หลังจากทำให้หมูแตกแล้วเราก็ต้องมาใส่เครื่องปรุงค่ะคราวนี้ ก็มีข้าวคั่วโอ้ยข้าวคั่วก็จังแม่นตอนคักตอนแหน่ เดี๋ยวกันเด้อค่ะขอจักหน่อยก่อน จะร่อนข้าวคั่วก่อนนะคะ จะร่อนสักหน่อยนึง ข้าวคั่วมันหยาบโพดไง นี่จะได้ไม่หยาบมาก อันที่หยาบๆเอาโอ้ยเสียงยังกันเนาะ ผู้สาวเนี่ย <laughs> อัดอยู่ในวิดีโอเด้อ <laughs> ข่อยถ่ายวิดีโออยู่เด้อค่ะ กำลังเฮ็ดลาบค่ะ นี่ข้าวคั่ว มันนั่นโพดเอาขึ้น ตอนใหญ่แท้ตอนใหญ่ว่า เนาะโอ้โอ้ไม่หยังเนาะ ไผมาตี นี่พริกป่นค่ะนี่ใส่ลงไปเลย วันนี้ต้องใส่เผ็ดๆหน่อย เดี๋ยวเขาจะหาว่าลาบให้เด็กๆอีก เราก็ต้อง ใส่เยอะๆหน่อยน้ำปลา ปลาค่ะ นี่ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวค่อยชิมเอา แล้วก็นี่เครื่องปรุงค่ะ ไม่มีผักชีค่ะขาดผักชีค่ะ ลาบแบบ อะไรก็ได้สุกกินได้ประมาณนั้นน่ะ <laughs> เครื่องไม่ครบค่ะ แต่ก็อร่อยอยู่นะ เอาเบรกก่อนเดี๋ยวควบคนแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวถ่ายใหม่ เห็นไหมคะหน้าตา กระทะมันเล็กไปนิดนึง <laughs> นี่เลย เดี๋ยวเราก็จะมาชิมนะคะ ว่ารสชาติมันจะไปยังไง ขาดเปรี้ยวไหม ขาดเค็มไหม แต่ที่แน่ๆขาดพวกหอมผักชีค่ะ เครื่องน้อยไป ก็ กินตามมีตามเกิดค่ะ ที่นี่มีอะไรก็ต้องกินอย่างนั้นค่ะ มันไม่เหมือนบ้านเรา ไม่เหมือนเมืองไทยค่ะ เมืองไทยจะ หาอะไรก็หาง่าย เดี๋ยวชิมก่อนนะ ว่ารสชาติไปยังไง เค็มไป เอามะนาวลงไหม มาดูสิ มาชิมดิ มะนาวลงไหม มะนาวจังหน่อยปะ อร่อยแล้วค่ะ โอเค จำเสิร์ฟได้ เร็ว เสิร์ฟได้แล้ว เตรียม
ว่าไงคะหนูชอบอธิบาย
อันนี้อะไรคะหมู หมัก
อุ้ยยังไม่โอ้กดแล้วหมูค่ะหมูหนูไม่ได้ทำนะคะเพื่อนทำให้กิน แบบว่า
อันนี้น้ำจิ้มใช่ไหม
เหล้ามี
<laughs> เรามี <laughs> ไม่ต้องบอกก็ได้ <laughs> นี่ค่ะ <laughs> น้นผัก น้นผัก
ผักอันนี้อร่อยมากเลยเนี่ย
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
หอมเนี่ย
อ๋อ หัวหอมหอม
แบบว่าชอบมากเลยหอมเนี่ยอร่อยมากเลยอ่ะอู้หอม
ใครใครก็ชอบหอมเนาะ ทุกคนชอบหอม
แล้วก็ชอบให้คนหอมด้วยนะนี่นี่นี่
เออฮะ ใช่ใช่ใช่
นี่อะไรพี่
ฮะ
อันนี้
อันนี้อย่างผักบุ้ง
ผักบุ้งนะคะ
นี่ลาบหมูอันนั้นในหม้อโอ
นี่เปิดหม้อเลยนะคะอู้น่าอร่อยมากเลยค่ะมากินด้วยกันนะคะ
้ย วันนี้เป็นงานวันเกิดค่ะ
ใช่ Happy birthday my friend two friends
เออฮะ
เพื่อนสองคน birthday ด้วยกัน
สองคนเลยค่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ แค่นี้ ก่อนนะคะ
bye bye ค่ะ bye bye นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย